ตอนแรกกูจะซื้อไม้พวกมึงด้วย
เขาขายแพงไม่ได้
กลัวมันละลายที่จะเดินไปไม่ทัน
ขึ้นดิ
ขายแพงไม่ได้
เหี้ย
ตรงหลังสุดนู่นทะลุถึงบ้านนาโกเลย
เก็ต
ถ้าขับมอเตอร์ไซค์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อังเก็ต คือทำ
ก็น่ากินมีเก๊กฮวยมีชา
เฟิร์นไม่ได้สนใจอะไร
มอง
เย็น
ไม่อยากจะถ่าย
อะไร
ไปดูหนังหลาน
หลับจะดีกว่า
อ้าว
ไง
ก็มีส้มตำด้วย
เฮโย
พอดีขากลับ
ส้มตำใส่แคบหมู
พอดีขากลับมา
ส้มตำข้าวสวยก็มีต้มเลือดหมูสิบบาทสิบห้าบาท
แต่ปิดแล้ว
บางร้านก็ปิด
วันที่
ปิดแล้วหมดแล้ว
วันที่ห้านัด
ก๋วยเตี๋ยวจานเบ้อเลยอาหารเย็น
ตรวจลูกนะ
สามสิบแล้วก็ยี่สิบห้าก็
น่ะหมูตุ๋น
เดือนหน้าเหรอ
ยี่ห้าโอ้โหกินแทบไม่หมดมัน
แต่น้ำไม่อย่างเยอะอะอร่อยด้วย
บางทีมันก็อยากกิน
ชาเย็นกิน
โอเลี้ยงหก
หนาวะ
ชาเย็นไปเนาะ
โอเลี้ยงหก
หนาวะ
หกหกบาทโอเลี้ยง
หนาวะ
แค่แค่สายถุง
ใส่ถุงก็ประมาณแปดบาท
แปดบาท
พอถ่ายในหลับเมื่อกี้ยังตื่นอยู่เลย
แต่เมื่อวานก็เอาแก้วเอาแก้วเอาแก้วพลาสติกมี
เหนื่อยแล้ว
ฮะ
มีสองสิบสอง
เหนื่อยแล้วเมื่อกี้แหกปากไปเยอะ
เออ
ไหนซื้อเป็นถุง
วากไปเยอะ